คือยิงโดยสัญชาตญาณเขาเรียกระบบสัญชาตญาณ ถ้ามือแตะปุ๊บมันจะไหลไปโดยอัตโนมัติ ถ้าคนที่ฝึกยิงนะ ฟุบฟุบมันจะอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าคนร้าย ถ้าคนร้าย ต่างคนต่างไม่เผลอเนี่ย คนร้ายมีอยู่นัดเดียว ผมไม่มี ผมขึ้นลำตลอดเวลาปืนผม เพราะว่า เคยมีประสบการณ์เคยอุบัติเหตุ ปีห้าหกเนี่ยผม ไปอบรม แล้วก็รุ่นน้องหลับในนะครับ บาดเจ็บสาหัสสองตายหนึ่ง <laughs> ปีห้าหก นอนอยู่บ้านปีหนึ่ง อยู่ในโรงพยาบาลสองเดือน นอนล้อเข็น นั่งล้อเข็นจากนั้นก็มาใช้ไม้เท้า นะครับ จนถึงเดี๋ยวนี้ ไหปลาร้าหักสองข้าง ขาข้างซ้ายข้างหนึ่ง มีมีปืน ประจำกายใช้ปืนสิบเอ็ดมม วันๆต้องเอามาเป็น ต้องให้หลานมันถุงมืออย่างเงี้ย <laughs> ต้องกายภาพ มีปืนสิบเอ็ดมมไม่มีปัญญาทำอะไรทำเป็นเวทลดลดน้ำหนักก็ยังไม่ได้ <laughs> จนต่อมาขึ้นลำก็ไม่ได้ ขึ้นปืนพวกปืนกึ่งอัตโนมัติมันต้องขึ้นลำใช่ไหมครับ เพราะนั้น หลักการต่อสู้ มันต้องขึ้นลำไว้ก่อนก่อนที่ไม่มีโอกาสจะขึ้น ถือว่าโดนยิงซ้ายเนี่ยหรือยิงขวาเนี่ย ปืนเราขึ้นลำเรียบร้อยเราอาจใช้มือซ้ายยิงได้ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าถ้าแต่งเครื่องแบบผมพร้อม พร้อมที่จะดวลกับคนร้ายตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันนี่คือการปรากฏกาย พร้อมนะครับพร้อมจะ คือชักก็ชักนะครับ พอเราฝึกยิงเนี่ย ห้านัดสามวินาที ใช้เวลาสามวินาทีพร้อมการขึ้นลำถ้าปืนกึ่งอัตโนมัติ มันจะไปในอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเรา หนึ่งการปรากฏกายของเจ้าที่ คนร้ายดูแล้ว กูก็มีแค่นัดเดียวในรังเพลิงใช่ไหม มีอยู่ในย่ามอีกสิบกว่านัด แต่ดูเหรียญทองมันเต็มหน้าอกยิงมันไม่ทันแน่นี่คือหลักจิตวิทยาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนร้ายก็จะจะต้องยอมแล้ว โดยหลักการนะ แต่ถ้ามันจะดื้อไหนลองดวลกันก็ลองดูนะ ก็ลองดูเพราะว่า มือเนี้ยถ้าถ้าในท่า อัตโนมัติเนี่ยมือนี่มันไปแล้วเจ้าที่เนี่ยเขาฝึกมาเนี่ย อันนี้คือการสัมผัสนะครับลูดมานี่คือ มือเปิดแล้วมือเปิดแล้วไปแล้วตึ้ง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 นะครับ อันนี้คือหลักการนะครับ มือเขาอยู่เงี้ย นี่คือ มันสัมผัสแล้วสัมผัสด้ามแล้วสัมผัสด้ามมือเขาเปิดแล้ว เขาสามารถยิงตั้งแต่ ยิงตั้งแต่ระดับนี้แล้วนะครับ การยิงระดับนี้เขาเรียกว่ายิงโดยสัญชาตญาณไม่ต้องไม่ต้องเล็งนะครับ คือเหมือนเขาเรียกว่าระบบ point shooting นะแต่การที่จะยิงระบบนี้เราต้องยิง แม่นยำก่อนแต่เขามียิงอีกระบบเขาเรียกว่า ระบบสัญชาตญาณนะครับแต่ว่า เบสิกคุณต้องดีนะถ้ามาฝึกระบบนี้หมายความว่ายิงโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือข้อแรก เหมือนกัน บางทีผมไป ผมไปห้างสรรพสินค้าผมไป สนามบินนะโอ้ เจ้าที่เขาแต่งตัวเท่นะเนาะ เราก็ตกใจ เออเราก็ตกใจเขาเอา เราก็เจ้าที่คนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้คือหลักการเนาะ โดยเฉพาะน้องๆอยู่สนามบินเนี่ยคงจะ ต้องดูดีอยู่แล้วนะโดยหลักการนะเพราะฉะนั้นข้อแรกคือการปรากฏกาย ข้อที่สอง การใช้คำสั่งด้วยวาจา คนร้ายมีสามประเภทใช่ไหมครับ ประเภทที่หนึ่ง ทำร้ายเออคนร้ายที่ให้ความร่วมมือ เกิดจากเขาไม่มีกมลสันดาน คนร้ายสันดานดีเนาะแต่ทำผิดด้วยความจำเป็นเพราะนั้นเขาก็จะให้ความร่วมมือ เอาต่อมา ระดับที่สาม การควบคุมด้วยกายภาพหมายความว่าอาจจะเจอคนร้ายประเภทที่สอง ก็คือขัดขืนหรืออันนี้ การการเข้าปฏิบัติการเอายืน เอายืนเหมือนกัน เราหันหน้ามาด้านข้างควบคุมอ่า การควบคุมด้วยกายภาพก็คือ มันก็จะมีการ เข้าด้านหน้า เข้าด้านหน้าเนี่ยอาจจะเข้าด้านซ้ายหรือเข้าด้านขวา หรือเข้าด้านหลังนะครับ เพื่อจะทำอะไร เอาทีนี้เราจะฝึกการบิดหักจับล็อกนะครับ เอาว่าเอาทุกคนฝึกเอา ตอนนี้จะควบคุมด้วย สมมติว่าเอามือซ้ายก่อนเอาทุกคน มือซ้ายตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแบบนี้ เออเราจะฝึกการ บิดหักจับล็อกนะ ต่อไป พลิกมือ อ่าพลิกมือ ทำตามไหมครับ ตั้งขึ้นก่อน เออแล้วพลิก ถ้ารู้สึกว่ามันผิดธรรมชาติแล้วนะถูกไหม เหมือนกันเวลาเราจะบิดหักจับล็อกเขาเนี่ย ตอนแรกตั้งมือเหมือนจะไหว้ พลิกอีกด้าน ตอนนี้ใช้มือขวา ไปมือขวา ชูนิ้วหัวโป้งอ่ะ กดไปบริเวณ ปลายปลายนิ้วนาง